นิโจคุง ผู้หญิงที่สวยที่สุดในชั้นเรียนกำลังอยู่ในห้องของฉัน ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันจะกลายเป็นเมดของนายท่านและรับใช้นายท่าน ไม่ว่าจะทำอาหารหรือทำความสะอาด ฉันสามารถช่วยนายท่านอาบน้ำได้ด้วยนะคะ หรืออะไรก็ตามค่ะ เอ๋ อาบน้ำ ใช่ค่ะ เพื่อแลกกับเงิน 1,000 ล้านเยน ฉันจะกลายเป็นของนายท่าน นิโจคุง ฉันจะกลายเป็นเมดในฝันของคุณเองค่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเล็กน้อย แม้ว่าจะผ่านมาแค่ไม่กี่เดือน ตั้งแต่เปิดเทอมม.ปลาย ฉันก็ยังไม่มีเพื่อนไม่มีแฟน และแม้กระทั่งออกจากบ้านมาอยู่คนเดียว อากิโฮะ ถ้านายไม่มีธุระอะไรจะพูดกับฉันก็อย่ามาพูดกับฉัน อากิโฮะ ฮิคุระ แม้แต่เพื่อนสมัยเด็กของฉันก็ยังเกลียดฉัน นิโจคุง อะ มายะ คามิชิโร่ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในชั้นเรียน หืม หนังสือ ฉันเห็นคุณทำมันหล่นไว้ ขอบคุณ ดูน่าสนใจดีนะคะ จริงเหรอ ใช่ค่ะ นิโจคุงชอบเมดสินะคะ พวกเราเรียนห้องเดียวกันใช่ไหม ฉันอยากจะคุยกับคุณมานานแล้วล่ะค่ะ ฉันเห็นคุณเอาแต่อ่านหนังสือคนเดียวเสมอ มันทำให้ฉันกังวลนิดหน่อยนะคะ ขอโทษนะที่ฉันอยู่คนเดียว มันไม่ได้หมายความว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องไม่ดี การได้อยู่คนเดียวก็มีข้อดีเหมือนกัน ไม่คิดแบบนั้นเหรอคะ เธอช่างเป็นคนแปลกๆจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่คนแบบคามิชิโร่ซังพูดแบบนี้กับฉันน่ะ คนอื่นๆมักจะบอกกับฉันว่าเป็นคนแปลกๆ พวกเขาบอกว่าฉันเป็นคนบ้องหรือไม่ก็ซุ่มซ่ามใช่ไหมล่ะ แต่มันค่อนข้างหยาบคายไปหน่อยนะคุณไม่คิดงั้นเหรอ จริงสินิโจคุง ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนั้นจบแล้วฉันขอยืมต่อได้ไหม เธอใจดีจังเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าฉันไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกับเธอนะ แต่หยุดทำแบบนี้เถอะค่ะ หืม มีเรื่องอะไรกันนะ ปล่อยฉันเถอะนะคะ คามิชิโร่ซัง หยุดซะ ฉันจะโทรหาตำรวจ นิโจคุง เกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอ พ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้หนีไปและทิ้งหนี้ไว้ 1,000 ล้านเยน แม้ว่าเรื่องที่จะไม่เกี่ยวข้องกับลูกสาวของพวกเขาก็ตามถูกไหม พ่อของผู้หญิงคนนี้บอกว่าเราจะต้องยื่นตัวลูกสาวของเขาเพื่อชำระหนี้ ถ้าเธอยังยุ่งกับพวกเขา เธอจะต้องรับมือกับพวกเราเหมือนกัน นิโจคุงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่ามายุ่งกับเขานะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ คามิชิโร่ซัง แต่ว่าอย่าเป็นห่วงเลย ฉันน่ะไม่เป็นไรอยู่แล้ว มีอะไรงั้นเหรอ ทั้งๆที่ยังเป็นแค่เด็ก แล้วก็ดูกล้าหาญจังเลยนะ นั่นมันตาประจำตระกูลของตระกูลนิโจ ถูกต้อง ฉันคือเรยะนิโจ ทายาทตระกูลนิโจ กลุ่มบริษัทนิโจ หนึ่งในกลุ่มบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น เขามีธุรกิจครอบคลุมทุกด้านตั้งแต่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ นิโจ ไปจนถึงธนาคาร บริษัทซื้อขายผู้ผลิต และบริษัทขนส่ง คุณก็รู้ว่าการยุ่งกับพวกเขาไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดใช่ไหมล่ะ แถมตระกูลนิโจยังมีอิทธิพลในโลกอาชญากรรมอีกด้วย เอาสิ่งนี้ไป ถ้าพวกคุณมาแค่ทวงหนี้ ฉันจะจัดการมันเอง พวกคุณคงไม่คัดค้านอะไรใช่ไหม ถ้าคุณยินดีที่จะจ่าย พวกเราก็ไม่คัดค้านอะไร จริงๆแล้วพวกเราต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำ งั้นตกลงตามนี้ คามิชิโร่ซัง ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง ขอโทษนะคะ แต่ว่าทำไมคุณถึงช่วยฉันล่ะ คุณเพิ่งใช้เงินไป 1,000 ล้านเยนเลยนะ 1,000 ล้านเยนมันไม่ได้มีความหมายสำหรับฉันเท่าไหร่นะ ฉันเคยได้ยินมาว่าคุณมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนิโจคุง แต่ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวของคุณจะรวยขนาดนี้ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวนะ และนำเงินไปลงทุนในหุ้นกับกองทุน ฉันหาเงินด้วยตัวเอง จริงเหรอคะ พ่อของฉันแต่งงานใหม่ ทำให้มีแม่เลี้ยงและน้องสาวต่างแม่ แถมตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านมันน่าอึดอัด ฉันเข้าใจดีเลยล่ะค่ะ เพราะฉันเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อน ฉันไม่มีตัวตนในบ้านเลย แต่ว่าฉันจะคืนเงินให้กับคุณ แม้ว่ามันจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตของฉันก็ตาม อย่าห่วงเลยคามิชิโร่ซัง มันไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อย นิโจคุง คุณใจดีจังเลยนะคะ คุณบอกว่า 1,000 ล้านเยนมันไม่สำคัญอะไรกับคุณ เพื่อที่จะทำให้ฉันรู้สึกไม่อึดอัด ผู้หญิงคนนี้ฉลาดกว่าที่เห็นซะอีก และเมื่อกี้ก็ดูเท่มากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ จริงๆแล้วฉันไม่มีที่จะไปนะ เอ๋ พ่อแม่ของฉันไม่อยู่ที่นี่อีกแล้วและบ้านเองก็ถูกยึดไปแล้วเหมือนกัน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันหาที่อยู่ให้เธอได้นะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี เทียบกับเงิน 1,000 ล้านเยนแล้ว มันก็แค่เรื่องเล็กน้อย ขอบคุณนะคะ ฉันก็รู้แหละ แต่ว่า ถ้าอย่างนั้นไปอยู่บ้านเพื่อนดูไหม เพื่อน จริงๆแล้วฉันไม่มีเพื่อนที่สนิทด้วยเท่าไหร่นะคะ จริงดิ แต่ว่า เป็นไปไม่ได้ นิโจคุง คุณเองก็เป็นเพื่อนของฉันเหมือนกัน เพื่อนพวกเราน่ะเหรอ ใช่แล้วค่ะ ฉันขอไปอยู่ที่บ้านของคุณได้ไหมคะ นิโจคุง เอ๊ะ เธอแน่ใจเหรอ บางทีมันอาจจะเป็นการรบกวนคุณมากเกินไป ถ้าให้ฉันไปอยู่ด้วยฟรีๆ ไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้น ฉันคิดไอเดียดีๆออกแล้วล่ะค่ะ มาทางนี้แป๊บนึงค่ะ เอ๊ะ เธอจะพาฉันไปไหนนะ เพอร์เฟค ฉันจะลองใส่อันนี้ดู เดี๋ยวรอฉันตรงนี้ก่อนนะคะ นิโจคุง ห้ามแอบดูนะคะ เข้าใจไหม ฉันไม่แอบดูอยู่แล้วนะ ขอบคุณที่รอนะคะ นี่นิโจคุง คุณชอบเมดใช่ไหมคะ งั้น ถ้าคุณจ้างฉันเป็นเมดส่วนตัวของคุณล่ะ เพราะแบบนั้นฉันก็เลยปฏิเสธไม่ได้และพาคามิชิโร่ซังกลับมาบ้านด้วย ขอโทษด้วยนะที่ห้องของฉันมันรกนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รบกวนฉันเลย มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะที่ต้องทำความสะอาดนะ เธอยอมเป็นเมดส่วนตัวของฉันจริงๆเหรอ ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ที่คุณพาฉันกลับมาบ้านด้วยแบบนี้แสดงว่าคุณจะจ้างฉันใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วสักหน่อยนี่ แต่ถ้านิโจคุงไล่ฉันออกไปแล้วก็ ฉันจะต้องไปนอนข้างนอก เฮ้ย งั้นคืนนี้อยู่ที่บ้านของฉันไปก่อนก็ได้ ขอบคุณค่ะ และนั่นก็คือที่มาของเรื่องราวที่ว่าทำไมคามิชิโร่ซังถึงกลายมาเป็นเมดและมาอยู่ที่บ้านของฉัน นี่นิโจคุงเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ ฉันจะกลายเป็นเมดของคุณและรับใช้คุณ ไม่ว่าจะทำอาหารหรือทำความสะอาด แม้กระทั่งช่วยคุณอาบน้ำหรืออะไรก็ตาม อาบน้ำ และเพื่อแลกกับเงิน 1,000 ล้านเยน ฉันจะกลายเป็นของคุณค่ะนิโจคุง ฉันจะเป็นเมดในฝันของคุณเองค่ะ จะจริงสิ การใช้ห้องน้ำด้วยกันมันอาจจะน่าอายไปหน่อย ก่อนอื่นมันดึกมากแล้ว มาจัดที่นอนกันก่อนเถอะค่ะ อะจริงสิ ที่นี่มีเตียงแค่เตียงเดียวด้วยสิ แล้วเธอจะนอนตรงไหนดีล่ะคามิชิโร่ซัง หา สถานที่แห่งนี้มันกว้างมาก ดังนั้นมันจึงมีห้องว่างเยอะแยะเลยล่ะ ถึงแม้มันจะใหญ่โตแต่ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว และก็เป็นสมบัติของตระกูลนิโจ ทำไงดีล่ะ เอาอย่างนี้ฉันจะไปนอนบนโซฟาก็แล้วกัน มะไม่ได้นะ นิโจคุงเป็นเจ้าของของฉันนะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยให้คามิชิโร่ซังไปนอนที่โซฟาก็ไม่เหมาะสม งั้น เนื่องจากเป็นเตียงใหญ่ พวกเราสองคนมานอนด้วยกันก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ เอ๋